สีแก้มหวานๆในตาดูเป็นมิตรแบบนี้เป็น character ใหม่ของโม อมีนาพินิจค่ะในบทนางร้าย เธอคนนี้เข้าวงการมาเกือบ ยี่สิบ ปี รับแต่บทนำฝั่งตัวร้ายจนกลายเป็นภาพจำเป็นนางร้ายในละครหลังข่าว จนขึ้นแท่นเป็น Queen Master ในรายการเรียลิตี้ชื่อดังนางร้ายไทยแลนด์เมื่อปีก่อนนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นนางร้ายเบอร์ต้นของเมืองไทยก็ไม่ผิดค่ะ แต่ด้วยประสบการณ์จากบทบาทนี้ที่ได้เล่นตั้งแต่เข้าวงการทำให้โม อมีนาเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของบทนางร้ายในละครไทย ที่ต้องปรับ character ให้ดูธรรมชาติขึ้น หากในอดีตนางร้ายต้องทาปากสีแดงๆทำตาจิก keep look เหวี่ยงวีนตลอดเวลา โม อมีนาเผยว่าปัจจุบันนางร้ายต้องเป็นมนุษย์ปกติมากขึ้นค่ะ เดิมที่นางร้ายต้องร้ายแบบไม่มีเหตุผล ก็เพราะในละครสมัยก่อนออกอากาศแค่ในทีวี ถือเป็นความบันเทิงเดียวที่สามารถดูกันได้ทั้งครอบครัว นางร้ายก็เลยต้องมาในลุคที่แยกกับนางเอกชัดเจนนะคะ แต่ว่าในสมัยนี้เนี่ยละครไม่ได้ on air ผ่านทางจอทีวีเท่านั้น บางเรื่องดูย้อนหลังผ่านระบบสตรีมมิ่ง แถมคนดูยังเป็นเด็กรุ่นใหม่ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ชอบบทนางร้ายที่ต้องขึ้นเสียงสูงกรี๊ดกราดโวยวายค่ะ โม อมีนาเผยว่าถึงเวลาแล้วที่นางร้ายต้องเปลี่ยนแปลง แสดงให้ดูธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
อย่างละครเมื่อ เมื่อก่อนมันก็คือละครละครไปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาธิตได้ไหมคะ Queen Master แบบว่าความเป็นนางร้ายแบบว่าในละครในทีวีเป็นยังไง
<chuckles> เรียกชื่อคุย คืออย่างอย่าง อย่างเมื่อก่อนในละคร อย่างเงี้ย
ว่ายังไงแม่
ถลึงตานี่คือแบบกรี๊ดๆ
เออคุยกับกล้องด้วยคุยกับกล้องด้วย
ๆ ๆ ๆ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู แต่ว่าทุกวันนี้การเล่นเป็นตัวร้าย เราไม่ต้องแบบ
แบบนั้นแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย แต่เราแค่แบบว่าใช้ inner ใช้หน้าตาบอกอารมณ์ ใช้แบบเล่นเล็ก ๆ คนก็เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย
ตลอดชีวิตในอาชีพนักแสดงถามว่าโม อมีนาอยากลองไปเล่นบทบาทเป็นคนดีบ้างหรือเปล่า เธอบอกว่าไม่ใช่ไม่เคยมีโอกาสนะคะ แต่เพราะว่าตัวเองเนี่ยชัดเจนว่าอยากยืนหนึ่งในบทนางร้ายให้คนดูละครติดตาไปเลย อย่างน้อยถ้านึกถึงนางร้ายก็ต้องมีชื่อโม อมีนาในใจคนดูละครล่ะค่ะ